อ่า ไอ้ ผมสิเว้าให้ฟังเนาะ บางคนก็ข้องใจหลายครั้งเนาะครับเนาะ ข้องใจเรื่องไอ้ เดี๋ยว บางคนก็ข้องใจเนาะ ก็ข้องใจว่า เออ บ่ เอ้า ผู้ใดเฮ็ดกันแน่ ก็อิฐหรือนุหรือนิรัตน์นะครับ บ้านหนองแสนนี่ล่ะเฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องซายคาเรคคอร์ด เฮ็ดเล่นดนตรีเล่นหยังนะครับนะ บางคนก็งงนะ เอ้า เพราะหนึ่งตอนที่ผมเฮ็ดทีแรกแรกน่ะ ผมสิเฮ็ดอีกมือถืออีกสองเครื่อง บัดทีนี้มันหาย หายแล้วก็ เอ้า ให้ผมบอกตรงเลยเนาะ แต่ผมก็ลูกหลานวัยรุ่นเห็นบ่ รุ่นตายายเรื่อยๆเรื่อยใหม่นี่ครับเนี่ย ลากโทรศัพท์ผมไป หรือเอาของผมไปนี่นะ อาจสิไปคุยเป็นผมจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วบัดทีนี้ก็สิคุยแล้วเฮ็ดผิดกันจั่งซั้นจั่งซี้นะ ผมบ่เข้าใจ จั่งแล้วบัดทีนี้สิเอารูปไผใส่ประมาณนี้ผมบ่เข้าใจ แต่ผมก็เฮ็ดของผมมาเรื่อยเรื่อยเล่นของผมมาเรื่อยเรื่อยนะ เรื่องเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังของผมนะครับ ก็คือผมเฮ็ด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 ของผมมาตลอดอยู่แล้ว แต่บัดทีนี้เพิ่นก็สิอาจสิเอารูปผมหรือไป หรือไปเอารูปไผบ่เข้าใจแล้วไปตั๋วคุณนายอ้อมว่า เออ ว่าเฮ็ดค่ายจ้างผมหรือประมาณจั่งซั้นจั่งซี้ ผมก็ประมาณนี้นะ ให้เข้าใจนะครับ แต่คือผมเฮ็ดมาตลอดนะ พวกเอื้อยๆคือกัน ให้เข้าใจจั่งซี้ เพราะผมก็เฮ็ดของผมอยู่แล้ว ผมบ่ได้ไปอันนี้นะ เด็กน้อยคือนี่นะ เพิ่นก็สิตั๋วเป็นคือจั่งเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่น่ะ ประมาณนี้ ผมบ่เข้า ผมบอกเลยนะ ให้เข้าใจเลยนะบัดนี้นะ ผมขี้คร้านเว้าดู๋บ่ต้องสงสัยนะ เข้าใจบ่ครับ ก็คือผมก็คือผมคือเก่า ก็นะ ผมก็เฮ็ดของผมนี่ล่ะ เรือนก็เรือนผม ก่อสร้างของผม ที่เพิ่นไปเว้ากับคุณนายอ้อมก็คือ เขาเว้าง่ายตั๋วช่วยกันเบิดเรือนนะ ถ้ามันแอกตั๋วนั่นตั๋วนี้อวดซื่อซื่อนะครับ ให้ข้อยเว้าซื่อซะ มันของผม ผมลางเทื่อผมก็เลยรำคาญ ผมเว้าจั่งซี้เนาะ ผมเจ้าของเรือนอีหลี ผมอยู่เรือนผมก็รำคาญนะครับนะ เออ แต่ผมก็บอกจั่งซี้นะ ผู้คุยก็คือบ่แม่นผม ที่แรกอาจสิไปคุยเป็นผมก็ได้ หรือไปเฮ็ดให้เขาชังผมอะนะ คักคักนะ นี่แหละเด็กน้อยซุมนี้นะ ผมบอกเลยนะบ่ต้องข้องใจหยังบัดทีนี้ ไอ้เรื่องกีตาร์เรื่องอิหยังที่ว่าส่งมาให้อิหยังให้กันน่ะ หรือให้มาเอาไปเอามาให้ผมเล่นหรือจั่งซั้นจั่งซี้บ่มี อยู่เรือนยายรุณเข้ามาเอาเลย สีดำดำแม่นบ่ มาเอาเลยผมเห็นอยู่ ภาคจุดบอดเล่นให้ผมเห็นมื้อนั้น ครับผม บอกแล้วเด้อบาดนี้ สวัสดีครับ